สวัสดีครับ บ่ายสองสยองขวัญนะครับสำหรับตัวของชาว Robinhood Rider ที่ใช้แอปพลิเคชัน Go นะครับก็พูดตรงๆตอนนี้แล้วกัน เพราะว่า ก็ในกลุ่มก็เขาก็ยอมรับแหละว่ามันมีนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ที่มีการไปจับกลุ่มทั้งร้านนะครับ ทั้งพื้นที่ที่อ่าเหมือนทำคนทำโปรแกรม แล้วก็สื่อไปถึงคนที่ ซื้อโปรแกรมจากเขาไป นะครับ ในกลุ่มนี้ในรูปนี้ก็ล่าสุดนะครับ วันนี้เป็นรูปจริงหรือไม่จริงยังไง แต่ยังไงก็มันก็มีคนโดนจริงๆแหละ บางคนก็บอกว่ามาขิงว่าฉันยังไม่โดน ฉันรายฉันใช้รายเดือน ฉันจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่น ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ที่คุณสามารถขิงกันได้ นะครับ แต่สุดท้ายแล้วอะ เฮียเชื่อเสมอแล้วว่าคนเราอะนะครับ อ่าคำสุภาษิตนี้มันใช้ได้เสมอคือซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานคน เงินพวกนี้มันได้ไปง่ายๆ มันก็จะหมดไปง่ายๆ แต่ถ้าคุณมีวิธีใช้อะมันก็อาจจะหมดช้า อันนั้นแล้วแต่คุณนะครับ แต่สิ่งที่ที่ทุกคนอ่า ใช้เออคือใช้ตามกฎของทาง Robinhood เอง คือการกดงานใส่ตัวเลข โดยการที่ไม่ไม่โหลดแอปอย่างอื่นมา มาแก้ไขข้างในเพื่อเอาไปขายต่อ นะครับ เสร็จแล้วคุณก็ ใช้รับงานออโต้นะครับ โดยไม่ต้องกดปุ่ม อันนี้มันมันสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วว่ามันผิดนะมันเป็นเงื่อนไขมันมีทุกอย่างมันมีกฎมันมีกฎของมันนะครับ มันมีเงื่อนไขของมันอยู่ นะครับทำตามไม่ได้สู้จริงๆอ่ะถ้ากดมือกันทุกคนน่ะเฮียว่ามันก็สู้ได้กันหมดแหละนะครับ มันก็แข่งกันได้หมดแหละ เพราะว่า คือมันก็ไปวัดกันที่เครื่อง อินเทอร์เน็ต แล้วก็ความไวของมือแค่นั้นเอง แต่มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่ที่ไปไปใช้นะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นอะไรอะคาถาวิเศษนะประมาณนี้ประมาณนั้นแหละ คือสุดท้ายแล้วอ่ะมัน ทางบริษัทก็ต้องเสียเวลา เพื่อไปจับกุมเพื่อไปทำการป้องกันสืบหาคนผิด รับคนผิดนะครับ มันเลยเป็นเป้าหมายว่า ก็ไม่แน่หรอกว่าอนาคตอะ Robinhood อาจจะเป็นการยิงงานก็ได้ แต่ทำไมที่เขาไม่ยิงเฮียคิดว่าเขาน่าจะ คือเขายังยังเหมือนแบบ คือคืออย่าง Grab อย่าง Shopee อย่าง ไลน์แมน ที่เขายิงได้เฮียคิดว่าเขาอะมี มี database มีฐานลูกค้าที่แบบเยอะมากๆอะ แล้วคนขับก็เยอะมากๆ มันเลยทำให้แบบ สมมุติว่า ยิ่งชานเมืองเนี่ยยิงงานเนี่ยมันรับไกลแน่ๆ ถูกปะแต่มันก็เกิดปัญหาแหละ ไอตอนกดงาน ก็ไปรับไกล ก็เป็นเรื่องปกติก็คือไปรับไกล นะครับ สุดท้ายแล้ว มันมีโอกาสทั้งนั้น เพราะว่าอย่าลืม Robinhood Driver ที่เป็น Robinhood รับคนเนี่ย อันนั้นอะรับงาน auto นะครับ เพราะยังไงต้องรับงาน auto อยู่บนรถบ้าบอจะแล้วรถยนต์เนี่ยจะไปจอดที่ไหนเพื่อจะไปนั่งกดงานเป็นไปไม่ได้ นะครับเขาอาจจะเอาตรงนั้นน่ะมาใส่ในอันนี้ก็ได้ อันนี้ ไม่ได้มาพูดไม่ได้มาอะไรนะคือไม่ได้มาพูดให้ฟัง ไม่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้น เดาล้วนๆจากประสบการณ์ที่มีที่ขับรถมาอยู่กับแอป partner มาเกือบสิบปีในในอดีต Grab อะก็เป็นยิงงานไม่ใช่เป็นกดงานแย่ง bid งานเหมือน Lalamove นี่แหละ แต่มันไม่มีคนรับงานไงเขาเลยต้องยัดงานให้นะครับในสมัยนั้นประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว เป็นอย่างนี้นะครับสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับบริษัทดีกว่า บริษัทเห็นพ้องต้องการประชุมกันเสร็จ และอย่างหนึ่งนะพวกนี้บางทีอ่ะมีนอกมีใน มีการ ทุจริตทั้งคนใน คนนอก ที่ไปร่วมมือกันคนในร่วมมือกันกับคนนอกคนนอกร่วมมือกับคน มันมี ปฏิเสธไม่ได้เฮียก็ไม่ได้ว่าทุกคนขาวสะอาดทุกคนอยากได้รายได้เพิ่มในนั้นแหละ นิดๆหน่อยๆคุณเอาสิอ่ะคุณให้ฉันฉันให้คุณยื่นมือยื่นแบบแบบ ก็เหมือนแบบถ้าเราแบบทำผิดกฎจราจรอ่ะถูกป่ะเรามันก็จะมีมีเจ้าหน้าที่ที่ที่ รับ กับไม่รับ เฮียก็เจอทั้งสองแบบนะแต่เฮียก็ไม่ได้ว่าอะไรคือเรายอมรับนะถ้าสมมติเรายื่นไปแล้ว เขาไม่รับแล้วเขาแจ้งจับเราว่าเราอ่ะ โดยข้อหาที่เราอ่ะ ให้สินบนพนักงานเราก็โดนจับถูกปะ มีเหมือนกันว่าถ้าสมมติเราให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่รับแล้วเราก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเจ้าหน้าที่รับสินบน นะต่างคนต่างแต่ถ้าต่างคนต่างไม่พูดอะไร รับไปนิดเล็กๆน้อยๆอันนี้มันก็จบไปใช่ปะ อันนี้สุดท้ายแล้วมันมันมีทุกข์แต่ว่า ถ้ามันไม่ได้หนักคือถ้ามาเขาถ้าเขาจับได้ เขาก็ไล่ออก ถูกไหม ฝั่งจับจับฝั่งนี้ได้ไอ้ฝั่งนี้ก็โดนแบน สุดท้ายแล้วมันก็ต้องทำอะไรที่มันแบบ ไม่ผิดกฎอะ เนาะ โอเควันนี้ก็มาพูดให้ฟังว่ามันก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวแบนปุ๊บเดี๋ยวละเดี๋ยวโรบินก็เปิดรับอีก มันก็จะวนลูปเนี้ยพอเปิดรับปุ๊บนะเดี๋ยวอีกประมาณวันสองวันจาก เปิดเปิดระบบให้เขานะอีกวันสองวันแม่งมาโพสต์ขาย ไอ ดี แหละ เออเฮียมีกลุ่มมีกลุ่มโรบินอยู่แม่งมาขายแล้ว ไลน์แมนก็มีโบก็มีช้อปปี้แม่งก็ขายแม่งขายหมดอะแม่งบอกว่ามีมาขายหมดถึงบอกไงว่า ระวังไว้ให้ดี ภัยไม่ถึงตัว ไม่สำนึกหรอกบางทีก็ไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตา โดยประมาณนี้นะครับระระวังไว้ให้ดี บัญชีของคุณอาจจะไปตกในมือมิจฉาชีพก็ได้ที่เขาอาจจะเห็นช่องทางอะไร ดีๆตรงนี้แล้วเขาก็เอาไปบัญชีม้าก็เป็นมันมันเป็นไปได้หมด นะครับ คุณจะตามทันมิจฉาชีพได้ยากมากๆนะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง Amin TV ให้เฮียตี๋นะครับสวัสดีครับ